สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับ ที่เขามารับชมช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลเนาะครับเนาะครับ มื้อนี้กะเฮากะมาผ่าไม้นะครับ มาครับ นี่ครับ มาผ่าไม้เตรียมสิเฮ็ดว่าวครับ นี่ครับ ไอ้เขียเพิ่นก็กำลังสิตัดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้ไผ่สีสุกนะครับ หรือไม้ไผ่ใหญ่ครับผม บ้านผมเอิ้นไม้ไผ่ใหญ่นะครับเนาะ ครับแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ก็จะเอิ้นบ่คือกันนะครับ บางพื้นที่ก็จะเอิ้นไม้ไผ่สีสุกนะครับ ซึ่งเป็นศัพท์ แบบศัพท์ทางการนะครับ บางหม่องก็จะเอิ้นไม้ไผ่บ้านนะครับ ไม้ไผ่บ้าน นะครับเนาะครับ นี่ครับอ้ายมันเป็นหยังมันคือดำไอ้ บ่มีปัญหาบ่
มันเป็นหู เป็นหยังดอก
ครับ นี่ครับ
แล้วว่ามันเป็นหูเนี่ยจอมันละหมด น้ำมันเข้าไปขัง
ครับ นี่ครับ แก้บ่ไอ้ตัวนี้
ตัวนี้แล้วมันเกลีย
ครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับผ่ากลางก็ได้แต่ว่า ครับ เฮาก็กำลังคัดไม้นะครับ เมื่อกี้พอดีไปเจอของดีครับก็คือว่า จั่งซี้นะครับพี่น้อง แถวบ้านผมเขาเจ้ามาตัดไม้ขายนะครับ แบบว่าไม้ไผ่ใหญ่นี่ล่ะครับ หรือไม้ไผ่สีสุกนี่ล่ะครับ ขายนะครับเนาะ ครับ แบบว่าเขามาเหมาเป็นกอนะครับ ผมก็เลยไปขอแบ่งกับเพิ่นมาอยู่ประมาณ 7-8 ลำครับ ก็ถือว่า ก็ไปเลือกเอาเลยครับเนาะครับ มีอยู่ประมาณ100 ลำอยู่ครับ ก็เลือก หาลำที่ดีๆที่ว่าคิดว่าดีๆล่ะครับ นี่ครับ ครับ นี่ ไม้ค่อนข้างจะใช้ได้เลยมึงครับมึงเนื้อครับ นี่ไม้แก่ครับ ผิวจะดำซื่อๆนี่ นี่ครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสัก 80% นี่นะครับคิดว่า ครับ 5 ปีนี่มีแน่นอนเนาะไอ้ลำนี้เนาะคือหลายกว่านั้นเนาะ
จะหลายกว่า
ครับ เพราะว่าพวกนี้มันเป็นไม้ไผ่อยู่กลางกอนะครับ ซึ่ง บอกง่ายๆก็คือว่ามัน ถ้าบ่ถางออกเบิดต้นนี่มันก็บ่มีความสามารถที่ไปเอามันออกได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นไม้ไผ่อยู่กลางกอนะครับ ครับตัวนี้ผมก็คัดไว้150เซน ใหญ่โพดอยู่เด้อเขียเด้อ ใหญ่โพดอยู่เด้อ ได้ปะได้ท่อนหนึ่งมั้ง
ตัวนี้เดี๋ยวข้างเดียว
ข้าง ครับ ไม้ก็ค่อนข้างจะหนานะครับ จะหนาขนาดส่ำนี้เฮ็ด2 เมตรได้สบายครับ แต่ผมตัดแค่150เซนแค่นี้ครับ ครับ เพราะว่า ผมก็เอาแค่150เซนพอครับ เพราะว่า จักสิเฮ็ดใหญ่ไปเฮ็ดหยังครับ
บ่ได้
ได้บ่
เออ
นี่ นี่ครับ ก็จักสิเฮ็ดใหญ่ไปเฮ็ดหยังเนาะครับพี่น้องเนาะครับ ส่วนนี้กำลังสิตัดนะครับพวกนี้ก็เป็นช่วงโคนหรือช่วงกกนะครับ นี่ครับ ให้พี่น้องสังเกตมึงครับพวก นี่ครับ พวกนี้ก็กระเตาะกะกกนะครับแต่เพิ่นก็บ่ได้ตัดให้กกปานใดครับเพราะว่ามันตัดยากเนาะครับพวกนี้ก็ไปก็จะมาเฮ็ดพวกขากบนี่แหละครับ เฮ็ดพวกลูกอี้ว่าวเนาะว่าวสองห้องนะครับลูกน้อยมันนะครับอาจจะเฮ็ดคันเบ็ดกบซ้ำมาปิซ้ำไปหยังไปก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะพี่น้อง นี่ครับ ครับนี่ก็เป็นตัววาว ตอนนี้เฮาก็ให้ไอ้เขียผ้าให้อยู่ครับ ครับ นี่ไผไม่ก็นี่กับ ภาพรวมเต็มร้อยก็อยู่สัก ขาลำนี้นะครับก็อยู่สักประมาณ 70% ครับ70นี่แหละ ครับ ไม่ประมาณ3 ปีนี่นะครับคิดว่าครับ ครับ ไม่ประมาณ3 ปีครับ แก่แห้งกับบ่แม่นครับอ่อนแห้งกับบ่แม่นครับไม่พอดีนะครับเฮ็ดมันจังเหนียวถ้าแก่แห้งตัวนั้นก็อยากแก่แห้งอยู่ครับจนแดงครับ แก่แห้งผิวมันแตกครับเฮ็ดเบา ครับ ไม่พวกนี้นี่หนาๆนี่เฮ็ดดุยๆได้สบายเลยครับดุยๆตรงไม้หนานะครับเฮ็ด ไม้อ่อนไม้บางเฮ็ดดุยๆนี่บ่ได้ครับดุยๆตรงไม้หนา
ถามใหม่ดี
นี่ถามหมดแล้วไอ้นะ ไม้มันลงน้อยเหียเนาะ นี่ครับ ตอนนี้อยู่จังหวัดอุบลลมก็ดีดีนะครับพี่น้องเมืองครับพุ่นละลม ดีแห้งครับ ครับ ไผ่สีสุกครับพี่น้อง การคัดใหม่นะครับ ตอนนี้เขากำลังคัดใหม่นะครับ คัดใหม่เลือกใหม่นะครับ ท่อนเดียวก็น่าจะเฮ็ดว่าวได้อยู่ครับประมาณ8ลำนะครับ ไม้พวกนี้นะครับเอาง่ายๆก็คือว่าผมเอามาเฮ็ดขากบว่าวนะครับแล้วก็เอามาเฮ็ดปีกว่าวนะครับอกกลางนี่บ่เฮ็ดเลยนะครับเพราะว่าไม้มันคดครับ อกกลางนี่จะเป็นไม้ไผ่ไผ่น้อยนะครับหรือไม้ไผ่สีไม้ไผ่สังไผ่เป็นซั่นครับ บอกเลย ครับ มึงครับพี่น้องลมบักแฮงนึงครับ อดใจบ่ได้ว่าสิไปลองว่าวเล่นอยู่กับช่างเบียร์บ่จักครับเมื่อกี้ช่างเบียร์ทักมาหา หรือเบียร์ซ่านะครับ ครับ เสียมันพายมึงนะครับ มึงครับไม่ แก่บ่แก่พี่น้องมึงครับจนแดง <laughs> จนแดงได้เนาะ มึงครับ จนแดง นะครับ ครับการพาการหยังกะ ระวังให้เด้อครับเด้อ พี่น้องที่เขามาเมืองครับ นะครับฤดูกาลหน้านี่ก็ว่าจะน่าจะพออยู่ครับก็จะเฮ็ดได้เก็บไว้ก็อยู่ประมาณสัก ไม้อยู่บ้านก็เฮ็ดได้อยู่ประมาณ100กว่าตัวนี่แหละครับก็โดยประมาณ ไม้ไผ่หลายนะครับไม้ไผ่ที่ปีกายก็มีครับไม้ไผ่ข้ามปีครับ ไม่บ่ถูกฝนบ่ถูกหยังแบบว่าเฮาไว้ดีๆก็แฮ่งดีหน่อยเนาะ ครับ โอเคครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวเจ๋งคนอุบลด้วยนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ครับหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกๆคลิปนะครับเพื่อสิบ่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของเฮานะครับครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลก็ขออนุญาตนะครับเพราะว่าก็จะฟ้าวพาใหม่ก็ว่าจะไปลองว่าวเหรียญกับทีมงานนะครับทั้งสายอุบลครับผมครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็อำลาแค่นี้เนาะครับเนาะไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ